สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ช่องพังน้ำหวานทุกๆท่านนะคะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้ำหวานไปกินผลไม้นะคะ กับเพื่อนๆเพิ่งมานะคะ กว่าจะถึงบ้านตัวเองนะคะ แวะตลอดนะคะบรรยากาศนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แซ่บบ่หวาน ไปลูกไป ไปกินอาหารกับพังคำมืนกับพายปากกายแก้วแล้วก็พังขันเงินนะคะ อิ่มบ่ อิ่มแห้งเลยติ กินแต่มันตะเภาติได้ข่าว ได้ข่าวว่ากินแต่มันตะเภานะคะ มันไอ้มันสีแดงๆนั้นลูกบ่ค่อยกิน
บ่ให้กิน
หวานบ่ค่อยมัก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกนะคะ สวัสดีแม่แม่ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทางก็จะเป็นประมาณนี้หน่อยนะคะ ฝนเพราะฝนตกทุกวัน นี่ค่ะ นี่ ฝนลินแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่กุ๊กพุงกลางและยางน้ำหวาน คนหลอยว่าอิ่มมากเลยค่ะพี่กุ๊ก เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายกลับบ้านเลยนะคะ คนหลอยว่ากินแต่มันตะเภานะคะ เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเข้าบ้านเลย ไปเที่ยวมานะคะ วันนี้ไปเจอเพื่อนๆนะคะ พี่ๆนะคะ วันนี้ หน้าตาเปลี่ยนไปเลยนะคะ กินพุงกลางมาเลยนะคะ อิ่มแห้งบ่ได้ไปขาไก่ติฮะ คนลอยไม่ได้ไปฆ่าไก่บ้านคนโต้งเหรอ บอจ้าสื่อแปดหนึ่งจ้า เป็นคนละโยชน์เลยจ้า บอเฉียดฉีเลยค่ะ กินเสร็จก็มาอึที่บ้านตัวเองนะคะ อืม แล้วเป็นหยังขางทางคือบ่อึไม่ต้องมาอึ ทำไมต้องมาอึที่บ้านตัวเองแล้วลูก <laughs> แม่เพิ่งทำความสะอาดให้เสร็จนะคะ ทำไมต้องมาอึที่บ้านตัวเองจังคะคุณนาย อืมค่ะ ยังไม่อิ่มนะคะ ยังไม่อิ่ม กินต่ออีกนะคะ นี่ก็เป็นหญ้าที่ที่ที่ซื้อไว้วันนั้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เหลือแค่อีกสามมัดนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานกับพ่อควานก็ต้องไปหามาให้อีกนะคะ มันก็จะใบแห้งๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันหลายวันแล้ว เก็บเขามาลูกเออ เก็บเขามา เออ แดดส่องนะคะ แดดส่อง เดี๋ยวพากระเตะตะกออีกบ่ ไปเฮ็ดไก่ ไปเฮ็ดละติ นัดกันติ ไก่จะโต เจ็ดโตติ ป้าจะได้สิกินเบิดไก่เจ็ดตัว ยืนเหมือนคนจะหลับเลยนะคะ น้ำหวาน แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านตอนนี้หลังหวยออกนะคะ สงสัยก็กำลังจะช้ำหนักอยู่มั้งเนาะ นี่ค่ะ ดินหลับแล้ว มีกล้วยบ่ หาคนลอย มีอยู่ติ โอ้ฝนมาแล้วค่ะ ไม่เล่นหวยจ้ะค่ะพี่กุ๊ก ฝนตกแดดออกนะคะพี่กุ๊ก ฝนตกแดดออกนะคะ น้ำหวานเอ้ยแม่หมดแรง โอ้นี่แหละค่ะ ต่อ ต่อไปคงจะไม่ให้น้ำหวานจับแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกแดดออกค่ะ เย็นสบาย ฝนจะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นสันไทยนะคะ จะเสียงดังหน่อย อู้ตกแห้งอยู่เลยนี่ คนร้อย ที่นอนน่ะ ที่นอน ที่นอน ที่นอนคุณเก็บด้วย อืมเออ เอาเอาผ้าลงด้วย สาดบอย่านสาดเดี๋ยวเปียกเปียกที่นอนเบิด มองพัดลมเด้เพิ่น ลมแรงอะนี่ ค่ะ โอ้นะคะฝนนะคะฝน ฝนจะตกยังไงนะคะ น้ำหวานก็กินแบบสบายใจเลยนะคะ ถ้าเอาหวยมาซื้อกล้วยเลี้ยงลูกคงจะอิ่มเป๋เลยงวดละสองสามพันค่าหวย โอ้นี่แหละค่ะ แม่ <laughs> แม่ควานไม่ไม่อยากให้จับเป็นเพราะแบบนี้แหละค่ะ จับสิจ๊ะแนวทางแม่แม่ไงอย่าว่าไม่จับนะคะ ค่ะ ดีนะถึงบ้านก่อน ค่ะหนูว่าเจ๊ก็คงอยู่ใต้สะพานก่อนพอดีเลยค่ะ หวานเขาอยากเล่นน้ำหวานเขาอยากเล่นน้ำฝนเหมือนกันนะคะหวาน แต่เขาเล่นรุนแรงนะคะ เราก็ไม่อยากให้เขาเล่น สายตากินแบบฟินมากนะคะ ส่วนมากเขาจะกินแต่ ส่วนมากเขาจะกินแต่ใบนะคะลำเขาไม่ค่อยกินนะคะพังน้ำหวาน แต่ว่าถ้าเราไม่โยนให้เขาก็จะ เก็บ เก็บลำกินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ก็เสียของนะคะ เราก็ต้องให้เขารู้นะคะว่ากว่าจะได้หญ้ามานะคะ ทุกอย่างทุกวันนี้นะคะ ก็แสนจะลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรก็มีแต่ ซื้อเนาะ ส่วนมากมีแต่ซื้อนะคะ เราก็เลย ไม่อยากโยน ไม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่กินลำแล้วเราจะไม่โยน แล้วแล้วเราจะโยนอาหารเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาเก็บลำกินบ้างนะคะ เขาจะได้รู้ ว่า ทุกวันนี้มันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ นะคะ ลุงกินน้ำนะคะ ค่ะแม่น้องหนึ่งเด้อค่ะ นะคะ ไม่รู้เป็นไรนะคะ น้ำตาไหลไหลตลอด สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยว แม่ควานก็จะเข้าไปบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าควานหลอยมาอยู่โรงช้างแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไปทำหน้าที่ตัวเองต่อก่อนนะคะพอดีเก็บขยะให้ควานหลอยเสร็จแล้วก็จะเข้าไปทำหน้าที่ในบ้านต่อนะคะเดี๋ยวจะไปทำกับกับข้าวให้แม่ก่อนนะคะเพราะวันนี้ควานหลอยไปกินข้าวที่บ้านควานโต้งนะคะ ก็จะทำแค่ให้แม่กินนะคะ แม่ควานไม่กินข้าวตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวนี้จะพยายามลดนะคะ จะไม่ค่อยกินข้าวเย็น เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้แม่ควานหลอยก่อนนะคะ ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพังน้ำหวานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่มีให้กับครอบครัวเราเสมอมานะคะ ขอขอบคุณในความรักความเมตตานะคะ จากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้แม่ควานก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ